สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้ก็ FarmerBoy สิมาอัปเดต ความคืบหน้าของรถไถนาไอเอ็กตาพัดเนาะครับ ตอนนี้ก็ คืบหน้าไปพอสมควรแล้วไอระบบ ยกอุปกรณ์หลังก็ เสร็จแล้วเนาะครับ ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดต รถไถนาเอ็กตาพัดจักหน่อยเนาะครับ ก็ ตอนนี้ก็ รื้อ เสา กลางออกไหมเนาะไอ้ตัว support พวงมาลัยออกไหมเปลี่ยนเป็นเหล็กแบนตัด2นิ้ว หนา2นิ้วครึ่งครับหนา9มิล แล้วก็ยึดพวงมาลัยไว้แล้วคร่าวๆไว้ก่อนครับแต้มไว้ซื่อๆ ก็เฮ็ด ไอ้ support ของไอ้หม่องพักเท้าเนาะหม่องเหยียบเนาะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองขึ้นเหยียบเบิ่ง ครับ แข็งแรงดี บ่มีปัญหา มุมในการขับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ <coughs> นี่ครับ อันนี้เปลี่ยน พอเปลี่ยนเสาแล้วมันก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นำเด้อครับ FarmerBoy ก็เลยเชื่อมนี่แหละ แบนตัดนี่แหละครับเฮ็ดง่ายๆครับนี่ เหยียบก็อันนี้ก็ แป้นเบรกแป้นคลัตช์รถปิกอัพเก่าครับไปซื้อน้ำของเก่ามาแล้วครับ เหยียบง่ายดีอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบๆกันก่อน เบาะก็ พับได้ครับไว้ service อัน FarmerBoy อัปเกรดอันนี้ขึ้นมานะครับ ตัว ไอ้สปริงเป็นสปริงของ ไอ้เครื่องพวกหยอดเข่านะครับมันจังแข็งครับมันจังสิเอาไอ้ดึงสายพานขึ้นได้ อันนี้ FarmerBoy ครับบ่ทันได้ตั้งนะครับยามตั้งขึ้นมันก็สิเข่งขึ้นอีก แล้วก็ มีอันใดเปลี่ยนแปลงอีกก็มีอ๋อนี่ครับ มองติดตั้งปั๊มครับ ปั๊มไฮดรอลิก ติดตั้งใส่หมองนี้ก็มันก็จะลิง สายพานมานี่เนาะครับ ใส่ร่องที่3ร่อง1ร่อง2นี่เป็นระบบขับเคลื่อนครับ ร่อง3เป็นระบบไฮดรอลิก ส่วนข้างหลังร่องที่3 FarmerBoy จะเฮ็ดเป็นไอ้อันนี้นะครับ เฮ็ดเป็นเครื่องตัดหญ้า หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆจะขอยืมซ่องไอ้ร่องนี่ครับ นี่บานที่นี่ก็ พอใส่อันนี้ครับไอ้โครงเก่ามันบ่ work ก็เลยอันได้เฮ็ด ลงมาใหม่ ก็นี่ support แบบง่ายๆคือกันครับ แต้มแล้วครับตัดน็อตมาแต้มใส่มาเชื่อมใส่รถครับ ลิงมาเนี่ยครับ ลิงขึ้นมานี่แหละ ก็ ทำงานได้ปกติเนาะครับบ่แข็งนะครับเพราะว่านี่มือ กดธรรมดา มันก็จะลิงมาเนี่ยครับปึ๊บมาอันนี้ก็เฮ็ดง่ายๆครับ มาขึ้นมาลิงลงนี่แหละ มือกดปึ๊บ ก็ย้อนสายพานตึงสายพาน อันนี้บ่ทันได้ตึงสปริงนะครับ เดี๋ยว ปั๊มก็จะ คอยอัดสายไฮดรอลิกมาเนาะครับ คร่าวๆระบบเกียร์ก็ อัปเกรดขึ้นมานะครับ ใส่ บูทให้มัน อันนี้ไม่ได้ตัดออกนะครับใส่บูทออกมานี่ เชื่อมใส่2อันเชื่อมแบบง่ายๆครับให้มันประคองไว้ให้มันตรงตำแหน่งมันซื่อๆครับนี่ครับ เชื่อมเป็นบูทออกมา กับ ไอ้ตัวข้านตัวบีมเหล็กฉากนี้ ที่เอาไว้จังสีบ่แม่นหยังนะครับเป็นข้านนิรภัยครับ คือจังไอ้ รถไอ้รุ่นรถไถใหญ่ปกติครับเป็นข้านนิรภัยเดี๋ยวFarmerBoyก็จะเอา เหล็กต่อขึ้นมานี่แหละครับต่อขึ้นมา2อัน ต่อขึ้นมาเป็นหลังคาครับเดี๋ยวตัวอย่างมาเบิ่งตัวอย่าง มาเบิ่งของรถไถใหญ่นี่ครับเห็นไหมครับเหล็กบีมนี่แหละครับ นี่ของรถไถใหญ่มันก็ตัดได้คือกันครับนี่มันก็ใส่สลักไว้เดี๋ยวFarmerBoyก็จะเฮ็ด ขึ้นเป็นหลังคาคือกันหลังคามาใส่คือกัน แล้วก็ ล่าสุดที่เพิ่งเซ็ตไปครับ นี่ระบบยกหาง ก็ นี่ครับ ระบบนี่สามารถถอด ได้เลยนะครับเพราะว่าFarmerBoyเฮ็ดน็อตยึดแค่4ตัวเห็นบ่ครับมันจะแยกจากไอ้ตัวรถชัดเจนเลยพอแต่ถอดน็อต6ตัวนี้ ก็สามารถที่จะยกชุดหางนี้ออกได้เลย พร้อมทั้งชุดไฮดรอลิกเนี่ยครับแค่ตัดสายไฮดรอลิกออก2เส้นก็ยกออกได้เลย มันก็จะยึดน็อตแค่6ตัวเนาะตอนนี้FarmerBoy test คร่าวๆแล้วมันก็จะสไลด์ขึ้นได้อีกครับเพราะว่าตอนนี้อยู่รูรางมันที่สไลด์ขึ้นมาได้อีก ชุดนี้ก็ยังสามารถที่จะลากพ่วงได้ปกตินะครับ อันนี้ของรถไถนาเดินตามปกติเลย สามารถลากพ่วงได้ปกติครับ ยังรับน้ำหนักได้ครับ อันนี้ชุดไฮดรอลิกเนาะ ก้านไฮดรอลิก แขนกลาง สลัก FarmerBoy 3ไอสลักนี่ซุ่มนี่เป็นพวกหู6หุนนะครับ ไอสามารถใส่ของรถไถนาพวกคูโบต้านะครับ เพราะว่า FarmerBoy ก็ใส่ไอพยายามจะเฮ็ดให้มันไอยกของไอลากอุปกรณ์ต่อพ่วงของพวก B Series ของคูโบต้าได้เลยครับ แขนนี่ก็ adjust ได้เลยครับ ปรับตั้งได้ทั้งสองข้าง แล้วก็นี่อุปกรณ์ต่อพ่วงก็เป็นสลัก7หุนครับ สามารถใส่ของพวกคูโบต้า B Series หรือว่าพวก36แรงไปฮอดพุ่นแล้วครับ47แรง50แรงพุ่นครับ แขนกลางเป็น6หุนครับ คือกันกับพวกสามารถใส่ของคูโบต้าได้เนาะอย่างที่บอกไปห้อยเชื่อมกะเดี๋ยวFarmerBoyก็จะเสริมอีกอยู่ครับ แต่ว่าลอง test เบิ่งกะแข็งแรงทนทานครับ นี่ อันนี้เป็นสลัก7หุนครับ ใส่ตะไคร้สลัก7หุน ล็อกไว้ปกติ เดี๋ยวจะ test ให้เบิ่งเห็นไหมครับ นี่ แข็งแรงครับ ขยมเลยครับ แข็งแรงขนาดบ่ทันได้ขันเบิด ขันน็อตไว้แค่2ตัวครับกะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปFarmerBoyก็จะมาเฮ็ดจะมาปูพื้นแล้วก็ใส่ติดตั้งบังโคลนครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะวัดไว้แล้วเนาะนี่กำลังจะดัดโครงไว้แล้วกำลังจะเฮ็ดบังโคลนก็เดี๋ยวจังมาติดตามกันในวิดีโอหน้าใน EP หน้าเด้อครับสำหรับวิดีโอนี้FarmerBoyต้องขอตัวลาไปก่อนครับ มาอัปเดตรถไถนาเอ็กตาพัดคร่าวๆก่อนครับบ่ทันได้เอาไปลองใช้งานจริงหรอกครับ ต้องเฮ็ดให้แล้วก่อนก็พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ